ทำอะไรพี่ต่อย
ก็วันนี้อย่างที่เห็นนะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวก็จะนอนละตรงนี้จากเสียงจาก หน้าก็ง่วงละ ไม่มีอะไรหรอก มาบอกแค่นี้แหละไป
ปิดกล้องใช่
ไปเลย
อะไรอ่ะพี่ต่อย อ่ะให้ทุกคนดูวิวกันนิดนึงนะคะนี่วิว เรานั่งกันอยู่ ริมท้องนานะ ภูเขาล้อมรอบ บรรยากาศดีมาก
ไป
มาทำอะไรอ่ะพี่ต่อยต้องถ่ายเขาสิคุณจะถ่ายเขาไม่ใช่เหรอ
อ๋อวันนี้พอดีนี่ มาให้คุณลิกเขามาตำส้มตำอะไรนี่แหละเขาอยากตำส้มตำ ตำที่บ้านมันไม่คูล เลยมาตำ อยู่บนภูกันดีกว่า
คูน้ำ
พามาตำส้มตำบนภูเขาบนดอยนี่แหละ ไปเดี๋ยวไปดูคุณลิกเขาทำเลยส้มตำอ่ะไม่รู้มีอะไรบ้างไปดูเอา
เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างมาตำส้มตำกัน ริมท้องนาบ้างทำไม ใช้ สัก
ใส่อะไรบ้างเนี่ย
เนี่ยอย่างที่เห็นเลย กระเทียมพริกไงลุง
พริกกี่เม็ด
แซ่บๆนะแซ่บๆแซ่บๆจัดไปเนี่ย5 เม็ดแล้วกันเพราะว่าพริกเม็ดใหญ่มากเลย เอ้ย ขอเม็ดหนึ่งแล้วกันแถมมะละกอเยอะ อ่ะ
มะละกอมีเท่านี้อันนี้มะละกอ
จากที่บ้าน
สับมาแล้วนะแม่สับมาให้ พริกมันจะเยอะไปไหมคุณว่า
ไม่อ่ะคุณจากปริมาณเส้นสี่เส้นเยอะนะ
เนี่ยมาขายส้มตำอยู่
ถ้าไม่ทำเกี่ยวกับ beauty blogger นี่เนาะนี่เขาคิดว่าเขาน่าจะเปิดร้านขายส้มตำแล้วเนี่ย
เหรอ
ตำพริกกันไปก่อนพริกกระเทียม อ่ะ มีเสียงนกเสียงอะไรบรรยากาศดีอ่ะ เอ้ย อ่ะพริกประมาณนี้นะคะเดี๋ยวใส่ถั่วไป ถั่วนี่ก็เป็นถั่วที่แม่พี่ต่อยปลูกปะ เดี๋ยวนี้ซื้อมา
ไม่รู้
ตอนนี้แม่กำลังปลูก
ปลูกอยู่แต่ว่ายังไม่ขึ้น
แล้วก็ตำถั่วหน่อย
ระวังพริกกระเด็นเข้าตรงเข้าตา หอมแล้ว
ใช่ไหมกลิ่นมาเนี่ยกลิ่นมาละ เราก็จะใส่มะเขือ นี่มะเขือนี่ก็สวนที่บ้านพี่ต่อยเลย เอาแต่ตรงที่เหลืองๆ มีดก็จะคมนิดนึง มีดไม่ค่อยคมมาก
ระวังมือ
ใส่ไปเลยลูกหนึ่ง
มะเขือเหลือง
ใช่อร่อยเขาชอบ เวลากินแล้วมันจะกรุบกรุบ ใส่มะเขือนี้ด้วย
มะเขือเทศ
ใช่ภาษาเหนือว่าอะไรมะเขือเทศพี่ต่อย
มะเขือส้ม
มะเขือส้ม มะเขือส้ม แล้วก็ใส่มะนาว วันนี้มีมะกอกด้วยแต่มะกอกไม่ได้สุกมากอะถ้าสุกมันจะอร่อยมากมันจะหอม เนี่ยมะกอกมันไม่ได้สุกมาก
ใส่ไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
กลิ่นมะกอกนี่แบบ
หอมมาก เอาผิวมันนะพี่ต่อยมันจะแบบมีความหวานๆอะ
มันจะไม่ขมเหรอ
ทำไมเขาต้องกลืนน้ำลายด้วยอ่ะ นี่มันไม่ได้คมมันจะเก้งก้างนิดนึงนะ อุ้ย
ไป
อ่ะต่อไปก็เป็นมะนาว ใส่มะนาว
มะนาวก็ใส่เป็นผิวไปเหมือนกันเหรอ
มะนาวบีบไปใส่เป็นผิวก็ได้ โอเค นี้ก็ปลาร้า ปลาร้าต้มสุก
น้ำปลาร้าต้มสุก
โอ้ยหอม กลืนน้ำลาย
ดูหน้าแม่ค้านะ
น้ำตาลปี๊บ
ขนาดอยู่บนดอยยังมีแมลงวันมาอีกเนี่ย
ธรรมชาติจริงๆไงพี่ต่อย ของอร่อยต้องใส่ด้วย น้ำตาลอู้ อ่ะโรยมะละกอ
โรยมะละกออะไร ก็ใส่ดีๆนี่แหละ จะไปโรยทำท่าอะไรล่ะก็ใส่ดี
เขาว่าแล้วคุณต้องเล่นมุกเนี่ย
เอามะละกอใส่เขาก็ทำกันท่านี้นั่นน่ะ อะไรของคุณวะ แค่นี้คุณก็ขำแล้วเหรอ
ถามว่า โอ้ยน้ำลายหกมาก
<laughs>
ชิมก่อนสิ อร่อยแล้ว ขอ ปลาร้านิดนึง แล้วก็น้ำมะนาวหน่อย มีคมเหลือเกิน
เอาตรงสันมันดิเออ
คุณว่าคุณกินหมดเปล่าหรือเขาว่าใส่ให้หมดเลยดีไหมหรือแค่นี้เอง
ไม่แล้วมันจะรสชาติเปลี่ยนไหม
มันก็อร่อยอ่ะมันก็ใส่ได้อีกนะ อ่ะให้คุณชิมก่อน อ่ะคุณ
อืม ดี
เสียงมะละกอกรอบมากเลยอ่ะ
ดีดีดีมีคนจะมาแจมอยู่ข้างหลังนะเห็นไหม สงสัยได้กลิ่น
ได้กลิ่นความหอมของ
มาละ
ใส่นี่เลยจ้า โอ้อย่างเงี้ยกินหมดสบายก็จะถือเป็นไอ้นี่ มานี่ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ส้มตำ ตั้งชื่อเลยพี่ต่อตั้งชื่อส้มตำอะไร
อืม ส้มตำบนดอยแค่นั้นแหละ
ไปเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า เราต้องใช้มือดีกว่ามั้ง
อืม
กินมันอย่างนี้ต้องใช้มือ
อืมอืม
อร่อยมาก อร่อยไหมพี่ต่อย
ร้อนอยู่อ่ะมือไม่สะใจ
เสียงมะละกอกรอบมากอะ เป็นไงส้มตำฝีมือเขาอร่อยไหม
ดี
ถือให้สูงๆจะได้แบบดูในมุมกล้องที่ดี
ถือว่าดี ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็มาตำส้มตำ กลางป่ากลางดงนะ ก็ถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกด แป๊บนึงเคี้ยวแป๊บ ใครเพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะ กดติดตามก็คือกด Subscribe นั่นแหละนะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วย เวลามีคลิปใหม่จะได้แบบ ไม่พลาดนะ คลิปใหม่จะมาทุกวัน อาทิตย์ เวลาประมาณทุ่มหนึ่ง ประมาณนะอาจจะก่อนหรือหลังส่วนใหญ่จะหลังหรือไม่ก็เป๊ะแล้วแต่
แล้วแต่คนตัด
นะ แต่พี่พยายามทำให้มันตรงเวลานะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ ขอบคุณมากเลย มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกัน ที่ใต้เนี่ย ใต้เนี้ยได้ ใต้เนี้ยตรงเสือ นะเดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรละ ไปก่อนละ
บายทุกคน เอาคืน